ตอนนี้ครับเรามีคณะกรรมการด้านซอฟต์พาวเวอร์เป็นที่เรียบร้อยแล้วเนี่ยก็คือนายกรัฐมนตรีนั่งหัวโต๊ะครับแล้วก็มีรองประธานก็คือคุณอุ๊งอิ๊งครับแพทองธารถ้าใครจำกันได้เนี่ยทางคุณอุ๊งอิ๊งเขาเคย อยู่นะครับในฐานะของหัวหน้าครอบครัวเพื่อไทยแล้วก็เดินสายไปแต่ละจังหวัดแล้วก็ชูเรื่องนี้เนี่ยมาตลอดเรื่องของซอฟต์พาวเวอร์ จริงๆเนี่ยหลักการของเรื่องของซอฟต์พาวเวอร์จากที่คุณหมอเลียบนะครับนายแพทย์สุรพงษ์สืบวงศ์ลีเนี่ยเขาได้บอกว่าประเทศ เพื่อนบ้านหรือประเทศใกล้เคียงเราเนี่ยไม่ว่าจะเป็นเกาหลีใต้นะครับหรือว่าไทเปเขาก็มีหน่วยนะครับหรือ unit ของรัฐเนี่ยเพื่อสนับสนุนแล้วก็ support เรื่องของเศรษฐกิจสร้างสรรค์แต่ในส่วนของซอฟต์พาวเวอร์เนี่ยมันโตกว่านั้นมาก เพราะฉะนั้นเนี่ย ความสามารถของคนไทยในแต่ละด้านไม่ว่าจะเป็นเรื่องความสามารถด้านทักษะด้านกีฬาด้านอาหารมีความหลากหลายมากแต่รัฐเองเนี่ยจำเป็นที่จะต้องเป็นรัฐสนับสนุนครับหรือ supporter government ซึ่ง รัฐนะครับถ้าเรารู้จักกันเนี่ยมันจะเป็นรัฐแบบ regulators ครับก็คือไม่ได้สนับสนุนเนาะแต่ว่าเป็นผู้ใช้อำนาจกฎเกณฑ์ต่างๆเนาะเราอาจจะชินกันแบบนี้นะแต่ว่าทางพรรคเพื่อไทยเองโดยคุณเศรษฐาทวีสินแล้วก็ทีมเนี่ยเขาก็บอกว่าต่อไปนี้จะเป็นแบบใหม่ อะไรที่มันทำให้ธุรกิจต่างๆอะไรที่มันฉุดรั้งความเจริญไม่สนับสนุนให้คนไทยก้าวหน้าหรือทำให้ธุรกิจเนี่ยชะงักลงไปพรรคเพื่อไทยจะไปแก้ไขกฎหมายและทำให้รัฐเนี่ยเป็นรัฐ supporter ผมยกตัวอย่างนะครับอะไรที่มันขัด กฎหมายเนี่ยมันขัดต่อความสามารถ ยกตัวอย่างอย่างเช่นวงการกีฬาก่อน วงการกีฬาเนี่ยเรามีนักสนุกเกอร์หญิงอายุน้อยมากแต่ติดระดับโลก เจ๋งไหม คุณจะไปแข่งกีฬาคุณต้องซ้อมไหมคุณต้องซ้อมถูกป่ะแต่ มีกฎหมายนะไม่ให้คนที่อายุต่ำกว่า18ปีเข้าไปที่โต๊ะสนุกเอาแล้วจะไปซ้อมยังไง <laughs> นึกออกไหมอันนี้ก็คือส่วนหนึ่งเนาะที่จะบอกว่า กฎหมายหรือข้อกำหนดกฎเกณฑ์เนี่ยมันอาจจะไปขัดแย้งกับความสามารถหรือการดึงศักยภาพนะครับคุณหมอเลียบก็ได้ยกตัวอย่างอย่างเช่นมวยไทยเป็นต้น เราก็จะมีการส่งเสริมนะครับในระดับหมู่บ้านชุมชนถ้าเติบโตมีแวว จะพัฒนาได้จะสนับสนุนได้ก็จะมีหน่วยงานเนี่ยเข้าไปช่วยดูแลไปช่วยปูมปั้นมีนักวิทยาศาสตร์การกีฬาเข้าไปช่วยเจียระไนเพชรนะครับแต่ละที่แต่ละที่เนี่ยให้สร้างเศรษฐกิจให้เติบโตมากขึ้นจริงๆว่าประเทศไทยมีของดีเนาะรัฐเนี่ยไม่ได้เป็นผู้ที่ไปทำนะแต่เป็นผู้ที่สนับสนุนหน่วยงานต่างๆ unit ต่างๆความสามารถแล้วก็ทักษะของคนไทยทุกคนเลยทั้งประเทศเพราะฉะนั้นเนี่ยก็ฝากความหวังไว้นะครับว่าเราอยากเห็นเรื่องนี้เนี่ยเป็นเรื่องเป็นราวเป็นรูปธรรมเนี่ยได้เร็วที่สุดครับเพราะว่าคนไทยมีความสามารถและถ้าได้รัฐที่มีความเข้าใจส่งเสริมเขานะครับช่วยแก้ไขปัญหากฎหมายอัดมิดเงินเข้าไปส่งเสริมอย่างเต็มที่ผมว่าประเทศไทยไม่แพ้เกาหลีใต้ครับ